สวัสดีครับ โอเค ก็ ในหัวข้อนี้เนาะเป็นเหมือนกับว่าสอนทวนให้นะครับหลังจากที่อันนี้ก็น่าจะเป็นชีตชุดหนึ่งที่พี่หลายคนน่าจะทราบนะว่าพี่เข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลอีกครั้งในช่วง ประมาณ สัปดาห์แรกหรือสัปดาห์2เดือนนะครับ ก็ขออภัยด้วยที่อาจจะสอนช้าสลับกันไปหน่อยเนาะแต่ว่าสำหรับคนทั่วไปก็ที่เข้ามาดูก็ไม่ต้องตกใจนะอันนี้เป็นการสอนพร้อมๆกันนะครับ เป็นการบรรยายรวม คือว่าในหัวข้อนี้นะทุกคนเราจะมันพูดถึงเรื่องของสิ่งที่เราต้องรีบเก็บ แต่อันนี้ขอเกริ่นนำทุกๆคนเลยเนาะว่าเป็น my opinion เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเราเท่านั้น คือทำไมถึงเราบอกว่าควรรีบเก็บ เพราะว่าตอนนี้คุณอยู่ในช่วงของปลายปีใช่ไหมครับณช่วงที่วิดีโอนี้ได้ผลิตขึ้นมา ซึ่งถามว่าคุณมีเวลาอีกอย่างเก่งเนี่ยประมาณ 3-4 เดือนเนาะ เพราะอย่าลืมว่าคุณไม่ได้สอบเพียงวิชาเดียว คุณอาจจะต้องสอบวิชาอื่นและวิชาทุกวิชาก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด ฉะนั้นเรามาดูกันว่าถ้าเราจะต้องรีบเก็บ เราจะเก็บอะไร เรามาดูอันแรก ถ้าเราพูดถึงศาสนา เราจะรู้ว่าเราพูดถึงความเชื่อแล้วก็แนวทางคำสอนเสมอ ซึ่งแน่นอนว่าอันเนี้ยสิ่งที่เราจะต้องโฟกัสคือทุกศาสนา ทุกศาสนาเนี่ยพยายามเน้นไฮไลท์ ที่มันมีความเกี่ยวข้องกัน และเราดูว่าความสัมพันธ์ในสิ่งที่เกิดขึ้นในลักษณะของการเปรียบเทียบเนี่ยมันสามารถทำได้มากน้อยขนาดไหนในแต่ละศาสนา คือในบางพิธีกรรมหรือในบางหลักธรรมคำสอนเนี่ยมันสามารถที่จะนำมาประยุกต์และสามารถนำมาต่อยอดกับเรื่องอื่นๆได้ พอเรามาเห็นเรื่องของเรื่องอื่นๆปุ๊บถามว่า ในประเภทของรายละเอียดย่อยในแต่ละคำสอนเนี่ย หรือในเรื่องของการประกอบพิธีกรรมเนี่ยมันสามารถที่จะนำมาเล่าและนำมาสะท้อนสกัดในความคิดในเรื่องของการประพฤติตนหรือการละหรือเลิกกระทำในสิ่งนั้นอย่างไร เพราะว่าในข้อสอบเนี่ยมันสามารถออกได้ทั้งในเรื่องของ คำพูดโดยตรงหรือว่าในเรื่องของสถานการณ์ตัวอย่างก็ได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่อาจจะเป็นเรื่องที่คุณต้องรู้ในแบบเป็นเบสพื้นฐานเนาะแต่ถ้าจะลงลึกไปกว่านั้นโอเคถ้าจะลงลึกถ้าคุณมีเวลามากพอคุณอาจจะดูองค์ประกอบและความสัมพันธ์ในแต่ละเรื่องอย่างพวกคัมภีร์ที่มาที่ไปการกลั่นกรองการสังคายนาอะไรพวกนี้ซึ่งตรงนี้มันก็จะไปเชื่อมโยงกับเรื่องอื่นๆเช่นเราอาจจะเห็นเรื่องของบรรทัดฐานทางสังคมว่าในบรรทัดฐานทางสังคมที่มันเกิดขึ้นและนำไปใช้ในแต่ละองค์ประกอบเนี่ย สุดท้ายมันเกิดขึ้นด้วยเหตุผลประการชนี้แล้วความสัมพันธ์ทั้งในเรื่องของหน่วยสังคมในเรื่องของการวางโครงสร้างหรือในเรื่องของการเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสมัยมันก็อาจจะมีเกิดขึ้นนะครับก็ประมาณนี้สำหรับสาระแรก พอมาสาระต่อมาเราไปที่ ประวัติศาสตร์กัน ประวัติศาสตร์จำไว้เสมอว่า อย่าให้คุณสนใจทั้งไทยและสากล แต่การสนใจในไทยและสากลเนี่ย ถ้าเราบอกว่าจะต้องมานั่งจำทุกยุคทุกสมัยเนี่ย มันก็ไม่ไหวใช่ไหมเราอาจจะเห็นในเรื่องของความเป็นมิติ ในเรื่องของการเชื่อมโยง หรือข้อผูกพันก็ได้ หรืออาจจะเห็นในเรื่องของไฮไลท์ที่มันเกิดขึ้นในแต่ละมิติว่า ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นในที่เป็นอารยธรรม โครงสร้าง การค้นพบ สิ่งเหล่านี้มันจะนำไปโยงกับเรื่องอื่นๆได้เสมอ พอมันไปโยงกับเรื่องอื่นๆ <coughs> เราจะเห็นว่า กระบวนการในการศึกษาเนี่ย มันเป็นจุดเริ่มต้น ทั้งเรื่องของยุคก่อนประวัติศาสตร์ และยุคประวัติศาสตร์ อันนี้ทุกคนต้องรู้ แต่สิ่งสำคัญคือว่า ถ้าเราจะเจาะลึกล่ะ เราจะเจาะลึกอะไรให้เร็วที่สุดสำหรับพี่ถ้าจะเจาะลึกความสัมพันธ์แต่ละมิติ ซึ่งถามว่าในแต่ละมิติเนี่ยมันจะไปโยงอะไรได้อีก มันอาจจะไปโยงในเรื่องของการต่างประเทศหรือการทูตก็ได้ เรื่องของศิลปะ ในเรื่องของสงคราม การแลกเปลี่ยนทางเศรษฐกิจ หรือในเรื่องของวิถีชีวิตของชาวบ้านก็ได้ ซึ่งถามว่าในการ cross culture หรือ culture lag หรือจะด้วยคำไหนก็แล้วแต่ หรือการแพร่กระจายทางวัฒนธรรม หรือ culture diffusion เนี่ย เวลาเราวิเคราะห์หรือเราพิสูจน์เนี่ย มันก็จะมีแหล่งข้อมูลทางประวัติศาสตร์ที่ค่อนข้างเยอะมาก พอมันมีแหล่งค่อนข้างเยอะปุ๊บ การให้น้ำหนักและความสำคัญล่ะ คุณจะบอกว่าถ้าในเรื่องของการศึกษาที่เป็นคู่คู่กันทั้งประวัติศาสตร์ไทยและสากลอย่างเงี้ย โอเค ประวัติศาสตร์ไทยอาจจะพูดอีกแบบหนึ่ง แล้วประวัติศาสตร์สากลก็พูดในเรื่องเดียวกันแต่พูดอีกแบบ อันนี้มันก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจ เพราะเวลาเราวิเคราะห์พิสูจน์เนี่ยเราก็ต้องดูจาก choice เนาะว่า choice กับตัวคำถามอ่ะเขาเน้นอะไร เขาดูอะไรเป็นที่สำคัญ อันนี้มันก็คือสิ่งที่เราอาจจะเห็น หรือบางครั้งข้อสอบอาจจะออกเป็นรูปภาพก็ได้ อาจจะออกเป็นเหตุการณ์ และบางทีคำถามดูเหมือนจะยาก แต่บางครั้งมันง่ายนิดเดียว เช่น จากเหตุการณ์นี้เปรียบเทียบในเราอยู่ในยุคของสมัยไหน อยู่ในช่วงของปีอะไร อยู่ในการเทียบศักราชอะไร อันนี้ระวังให้ดีนะ เพราะว่าออกบ่อยนะครับ ต่อมาเราไปที่ภูมิศาสตร์กัน ภูมิศาสตร์ยอมรับโดยส่วนตัวตัวเองเป็นคนไม่ถนัดนะ เพราะว่าภูมิศาสตร์เนี่ยมันเหมือนกับความรู้ทางวิทยาศาสตร์ผสมผสานด้วย แต่สิ่งที่เราจำไว้เสมอว่า 3 เรื่องหลักที่คุณจะต้องมี คุณต้องรู้เรื่องของลักษณะทางกายภาพ คุณต้องรู้เรื่องเครื่องมือ และคุณต้องรู้เรื่องของปัญหา 3 อันนี้มันเป็นพื้นฐานที่คุณสามารถที่จะไปต่อยอดกับเรื่องอื่น เช่น ในเรื่องของมาตรวัด มาตราส่วน สัดส่วน ในเรื่องของเทคโนโลยี ในเรื่องของการเปรียบเทียบ ในเรื่องของวิธีการทำภูมิศาสตร์ ในเรื่องของการจัดระเบียบทางสังคม ในเรื่องของมาตรการการรองรับความเสี่ยงเรื่องของภัยพิบัติ หรือจะด้วยอะไรก็แล้วแต่ อันนี้คือสิ่งที่พี่คิดว่าทุกคนสามารถที่จะไปอ่านได้ ทุกคนสามารถที่จะไป review and revise ได้ และบางครั้งเราเองก็อาจจะโชคดีหน่อย ที่เราก็ต้องกลับมาคิดว่าในแต่ละเรื่องของในแต่ละทวีปอ่ะมันมีอะไรที่เหมือนกันไหม เขตเส้นศูนย์ เรื่องของเขตอากาศ เส้น ละติจูดลองจิจูดทั้งหลายเนี่ย ถามว่าข้อสอบหลังๆ ไม่ค่อยได้ถามแล้วก็จริง แต่มันก็อาจจะเอามาแทรกได้ตลอด พอมันแทรกปุ๊บ สิ่งที่เราต้องรู้ให้ได้ก็คือสิ่งที่มันใกล้เคียงแล้วเราจับ sense มันได้อะเพราะบางครั้งเนี่ย ทุกคนก็ไม่ได้รู้ทั้งหมดนะ ตัวพี่ก็ไม่ได้รู้ทั้งหมดนะครับ แต่เวลาเราวิเคราะห์มันจะทำให้คุณเห็นอะไรหลายๆอย่าง ถ้าคุณมี basic concept หรือ basic information อยู่แล้วเนาะอันนี้ก็ฝากไว้ หน้าที่พลเมือง หลายคนจะจำเป็นซีรีส์เนาะหลายคนจะจำตั้งแต่ความเป็นสังคม ในเรื่องของกฎหมาย ในเรื่องของ culture แล้วก็การปกครอง โอเค จะบอกว่าในสี่เรื่องเนี้ยที่พวกคุณจำอ่ะ มันก็เป็นสิ่งที่ถูก คือคุณจำเป็น step by step อ่ะ แล้วคุณเห็นถึงความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้น องค์ประกอบทางสังคมเกิดขึ้นจากอะไร การหลอมรวมกัน การเกิดวัฒนธรรม การเกิดระเบียบ การจัดระเบียบทางสังคม การรวมกลุ่มกัน การมีอำนาจทั้งทางตรงและทางอ้อม รวมถึงรูปแบบต่างๆ ที่ทุกคนเห็น สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งพื้นฐานที่ทุกคนต้องรู้อยู่แล้ว แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังเพิ่มเติมนิดหนึ่งคือว่า ในเรื่องของอะไร ในปัจจุบันนี้เราจะเห็นเรื่องของการปรับตัว การปรับตัวที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นกลไกอำนาจ ในเรื่องของโครงสร้างทางสังคม ในเรื่องของระบบราชการเอง ก็อาจจะมีส่วน ในเรื่องของการปฏิรูประบบราชการ ในเรื่องของกระบวนการศาล ในเรื่องของกฎหมายรัฐธรรมนูญที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในหลายๆเรื่อง แต่ถามว่าถ้าเราจะยิงอิง base พื้นฐานก็ได้ แต่บางทีเราก็ต้องกลับมาคิดเหมือนกันว่า ในเรื่องของการ force หรือการบังคับใช้ รวมถึงการยับยั้งเรื่องของการยับยั้งอันนี้อาจจะเห็นจากเรื่องของระบบอื่นๆเนาะอย่างระบบรัฐสภาที่เป็นเกี่ยวกับประธานาธิบดี หรือกึ่งประธานาธิบดีก็ดี หรือในเรื่องของระบบกษัตริย์ หรือในเรื่องของระบบสมเด็จสันติราชหรือในเรื่องของระบบคอมมิวนิสต์ซึ่งถามว่าในแต่ละประเทศ หรือในแต่ละรูปแบบสังคมเองอ่ะมันก็มีเสน่ห์ของมัน แล้วมันก็มีจุดแย่ มันก็มีจุดดีด้วย แต่การบังคับใช้กับการวางระบบที่มันเกิดขึ้นน่ะ เวลาเรามองแล้วเวลาเราวิเคราะห์ผ่านสถานการณ์ ก็ดี การยึดหลักพลเมืองดีก็ดี การยึดหลักประชาธิปไตย หรือจะยึดหลักอะไรความเสมอภาคหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ในบางครั้งเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่มันอาจจะเป็นรูปธรรม แต่เราก็ต้องวิเคราะห์ดีว่า ในตัวของเหตุการณ์ หรือในตัวของข้อความที่เขาให้มา เขาหวังอะไร เขาต้องการอะไร บางทีเราต้องอ่านใจเขาด้วย นะครับ แต่ว่าความท้าทายหนึ่งที่พี่คิดว่าในตัวของหน้าที่พลเมืองจะเจอบ่อยๆ ก็คือข้อสอบเนี่ยมันจะค่อนข้างแบบหลากหลาย และบางทีเนี่ยเราเองอาจจะถูกไขว้เขว จาก keyword หรือในตัวของเหตุการณ์ในบางอย่างนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากให้ระมัดระวังดีๆ ส่วนสุดท้ายคือภูมิขอโทษเศรษฐศาสตร์หรือ econ เนาะ econ เนี่ยจำไว้ว่ามันเกี่ยวข้องกับชีวิตใช่ไหมในเรื่องของนโยบายใช่ไหม ในเรื่องของ relation อ่ะความสัมพันธ์อ่ะมีอยู่3เรื่อง พอเราพูดถึง3เรื่องปุ๊บ key สำคัญที่คุณต้องรู้คือเศรษฐศาสตร์เศรษฐกิจและ กลไก ถ้าคุณรู้3คำเนี้ยคุณจะเห็นเลยว่าในแต่ละคำมันจะแยกย่อยไปถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์เรื่องของกลไกระบบ การบริหารจัดการ ค่าเสียโอกาส ปัญหาความสัมพันธ์ทั้งหลาย เรื่องของเขตเศรษฐกิจพิเศษ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เขตการค้าเสรี รวมถึงปัญหาต่างๆ ตั้งแต่ปัญหาในครัวเรือนก็ดี ปัญหาในภาคธุรกิจเรื่องของการแข่งขัน เรื่องของการ ผูกขาดทางการค้า ในเรื่องของความเหลื่อมล้ำทางสังคม หรือภาวะเรื่องของความยากจน เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่มันเป็นปัญหาที่เราต้องมองตั้งแต่ความเป็นจุลภาคจนถึงความเป็นในระดับมหภาคพอเราดูจากจุลไปหามหภาคปุ๊บ มันจะทำให้คุณเห็นเองว่า การกำหนดนโยบายหรือการแก้ไขเสถียรภาพของภาครัฐบาลในแต่ละประเทศหรือในท้องถิ่นเองเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่สามารถที่จะเข้าถึงได้หรือไม่ในของหน่วยครัวเรือนก็ดีหรือหน่วยธุรกิจก็ตาม แต่อย่างไรก็ดีสิ่งที่ดูเหมือนจะง่าย แต่ไม่ง่ายคือเศรษฐศาสตร์ชอบออกตัวเลข ไม่ว่าจะเป็น GDP ดอกเบี้ย ในเรื่องของอุปสงค์อุปทาน ก็อาจจะเคยเห็นบ้างเป็นรูปกราฟ เป็นรูปของ ตารางอะไรพวกนี้มันก็อาจจะเจอบ่อย นะครับ ก็โดยภาพรวมของทุกสาระเนี่ย พี่คิดว่านะ ถ้าคุณจะเก็บข้อสอบในช่วงปลายปีถ้าคุณทำตามที่พี่พูด มันอาจจะช่วยได้ในระดับหนึ่ง คงไม่ได้ช่วยได้ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าพี่เคยพูดไว้นานมากแล้วในวิดีโอชุดก่อนๆเนาะสำหรับคนที่เรียนกับเราอยู่แล้วเนี่ยว่าโปรดอ่านโปรดฝึกไปเรื่อยๆ อย่าหยุดอยู่กับที่ แต่ถ้าเกิดคนที่มีเวลาน้อยจริงๆ พี่คิดว่าเรื่องพวกนี้ที่พี่พูดมันเป็นเหมือนบันไดหนึ่งที่คุณอาจจะไปต่อกับการฝึกโจทย์ก็ได้ หรือคุณอาจจะสนใจกับเรื่องนั้นโดยเฉพาะในบางเรื่องก็ได้ แล้วคุณก็เล่นกับประเด็นนั้นในข้อสอบก็แล้วกันเนาะก็ประมาณนี้สำหรับหัวข้อนี้ แนะนำว่าถ้าคุณได้ฟังวิดีโอนี้ คุณก็พิจารณาตัวเองว่า รีบเก็บเนื้อหาแล้วฝึกโจทย์เลย คือฝึกโจทย์ในคราวนี้ครับ พี่เคยพูดในวิดีโอ The Insider of Examination เนาะ ขอไปแบบเร็วๆนิดนึงสั้นๆแล้วกัน โอเค ถ้าคุณจะฝึกทวน แนะนำให้หา keyword ให้เป็น เวลาฝึกโจทย์นะ แล้วก็การหาแกนหลักของสาระวิชาเรื่องนั้น คุณต้องรู้ให้ได้ว่าอ่ะโจทย์นี้ถามถึงอะไร แล้วคุณก็เชื่อมโยงในเรื่องของข้อเท็จจริงประเด็นต่างๆ แล้วก็เอาไปใช้นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่แนะนำไปพร้อมๆกันเลย ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนเนาะ ถ้าแบบใครที่เรียนกับพี่อยู่แล้ว ก็ถือว่าเป็นวิดีโอทวนไปนะครับ ส่วนคนที่เรียนใน YouTube ก็คิดว่าอาจจะเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชน ก็ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดหรือพี่พูดแล้วรู้สึกมีอาการเจ็บคอบ้างบางช่วง ก็ขออภัยมาทีนี้เนาะ ก็พี่เพิ่งหายป่วยก็อาจจะใช้เวลาในการฟื้นฟูนิดนึง ก็ถ้าใครสนใจคอร์สออนไลน์สำหรับเด็กทั่วไปนะราคา 100 บาท ก็เรียนกันแบบนี้ครับ ก็บรรยายอย่างนี้แล้วเป็นสอนแบบเพิ่มเติมแบบนี้ครับ คุณก็ contact มาที่เพจกันละกันนะ โอเค ประมาณนี้ สวัสดีครับ